ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Hollywood Game Night Thailand ปาร์ตี้เกมโชว์ที่ฮาที่สุดในประเทศไทย และในวันนี้ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย กับการกลับมาอีกครั้งของสุดยอดพิธีกรอารมณ์ดี วิลลี่ แมคอินทอช ที่จะเปิดบ้านต้อนรับเหล่าซุปตาร์คนดัง มาแข่งขันกับทุกเรื่องราวของวงการบันเทิง
มะเขือเปาะแปะ
ขอหน้าแว่นขอหน้าแว่น
อะไรเขาเรียกว่าอะไร
และอาจทำให้หัวหน้าทีมจากทางบ้าน กลับไปพร้อมเงินรางวัลสูงสุดถึง 100,000 บาท นอกจากนั้นยังพลาดไม่ได้กับครั้งแรก ที่คุณจะได้เห็นสวนหลังบ้านสุดอลังการ พร้อมเกมใหม่ที่จะทำให้คุณขำกระจาย และเหล่าซุปตาร์ที่จะมาปะทะกันในวันนี้ ทีมแรกแก๊งดาราฝีปากจัดจ้านนำทีมโดย พระเอกหล่อล่ำบ้าพลัง ปั้นจั่นปรมะ
ดีใจไหมชนะผู้หญิงอ่ะ
เป็นความผิดด้วย
เอ้ามามุมนี้เฉย
นางเอกสายอ้อน หุ่นเซ็กซี่ ชิปปี้ซิริน
อ่ะไข่หม้ออ่ะไข่หม้ออ่ะ
ใครที่รักสุขภาพเช้าๆมาอย่าลืมกินไข่หม้อด้วยนะฮะ
สาวอารมณ์ดีทายาทลุงรง ใบเฟิร์นพัสกร
น้ำอะไรน้ำที่มันผุดออกมา น้ำที่มันผุดออกมา
ปะทะกับก๊วนดาราเพื่อนซี้ต่างวัยนำทีมโดย พระเอกหนุ่มมาดเสิร์ฟมุกแพรวพราวเก้าจิรายุ
ตอบได้เลยฮะ
ตอบได้เลย
เพื่อนสนิทครับเพื่อนสนิทครับ
เฮ้ย
สาวสวยสุดแซ่บแดนกิมจิ ซอจียอน
ไปไหนคะวันนี้นอนกับหนูไหมคะ
นอนกับอาบอบนวด
ไม่ใช่ที่อโศกอะอโศก
ที่อาโศก
ดาราตลกรุ่นใหญ่สายเปย์เสนาหอย
ลูกชายสุดกตัญญูชื่อวันเฉลิม
คุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hollywood Game Night Thailand
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Hollywood Game Night Thailand
สุดยอดฮะสุดยอดสุดยอดมากๆฮะ
ปาร์ตี้เกมโชว์สุดหรรษาที่จะนำเหล่าซุปตาร์ทั้งวงการบันเทิงมาแข่งขันชิงเงินรางวัลเพื่อหัวหน้าทีมมีมูลค่าถึง
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน พวกคุณทำอะไรกันเนี่ย
เอาคุณหายแล้วเหรอ
ให้ผมหายแล้ว
หายแล้วแน่ใจเหรอ
นี่ผมกลับมาบ้านแล้วพวกคุณมาทำอะไรกันที่บ้านผมเนี่ย ถ้าออกไปขี่ออกจักรยานออกกำลังกาย
ที่หายไปเนี่ยไปทำศัลยกรรมมาใช่ไหมไปทำศัลยกรรมมาใช่ไหม
คือจริงๆแล้วอยากจะบอกว่า
คุณวิลลี่ฮะ
ครับ
คุณหิวมาจากไหนคุณหิวมาจากไหน คุณอะไรนี่คุณขี่จักรยานอะไรของคุณมาเนี่ย
จักรยานเสือหมอบ
ผมว่าอากาศมันร้อนจักรยานมันหดหรือไงฮะ
ไม่ใช่จักรยานอันนี้มันจะได้ถี่ไง
อ๋อ
ตายแล้วคุณกลับมาแล้วฮะผมสองคนก็ ไร้ความหมาย
ใจจริงอะผมไม่อยากให้คุณดำเนินผมอยากจะออกกำลังกายแล้วก็แบบว่าพักผ่อน
อย่าเลยฮะ
เผอิญว่าคอมเมนต์น่ะมันมาเยอะไง
ผมก็จะบอกเลยว่าเขาด่าผมตั้งแต่เทปแรกเขาด่าผมตั้งแต่เทปแรกแล้วที่ผม
เดี๋ยวนี่โอ้โห แต่ดีใจที่มาต้องขอบคุณมากอ่ะสนุกกันต่อเลยครับเชิญครับประจำที่ขอบคุณมาก กลับมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ กับปาร์ตี้ที่สนุกที่สุดและนี่คือ Hollywood Game Night Thailand วันนี้หัวหน้าทีม2คนนี้จะมีการชิงเงินรางวัลสูงสุดถึง 100,000 บาท ใครอยากร้องเพลงอยากได้เพลงอะไรวงนี้กลับมาอีกครั้งซีสมาย เอาล่ะวันนี้เนี่ยนะครับผมบอกเลยนะครับว่ามันแต่งตัวกันมาเหมือนงานโอลิมปิกทุกคนเนี่ยเกี่ยวข้องกับความเร็วหมดเลย อยากจะรู้ว่าแต่ละคนเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับขอต้อนรับนะครับทีมแรกของเราปั้นจั่นชิปปี้และใบเฟิร์น
ชิปปี้ถามว่านั่งได้หรือยังครับ
เอ้านั่งได้แล้ว ขอโทษที กลับมาใหม่ๆยังทำอะไรไม่ถูก อ่ะและหัวหน้าทีมของเขาครับคุณตูน ปรึกษาคุณตูนก่อน คุณตูนครับคุณ ชุดอะไรเนี่ย
อ๋อผมเป็นนักเซิร์ฟสเก็ตครับผม
โอ้ กำลังมาใหม่แม่ บ้านใช้ได้เหมือนกันนะ
เป็นคน in trend ไง
อ่ะนั่งลงนั่งลง
ครับ
ทำอาชีพอะไร
เป็นบาริสต้าครับ
บาริสต้าคือชงกาแฟ
ใช่
คุณมีร้านของตัวเองป่ะ
อ๋อเป็นแนวอินดี้ครับ คือผมไม่มีร้านแต่ผมจะไป drip ไปกินที่บ้าน
เฮ้ย แล้วทำอย่างอื่นอีกป่ะ
แล้วแต่เขาให้ทิป
<laughs> แล้วแต่เขาจะให้ทิปใช่ไหม
ทิปครับผม
100,000 บาทถ้าได้ไปเอาไปทำอะไรครับ
จะไปช่วยพ่อครับพ่อผมป่วย
คุณพ่อป่วย
พ่อป่วยติดเตียงอยู่
คุณพ่อป่วย
เอาส่วนหนึ่งไปให้พ่อแล้วถ้ามันเหลือก็ใช้หนี้ไป
แต่คราวนี้มันต้องมาถามถึงเรื่องของ performance ทางความเร็วชิปปี้
น่ารักว่ะน่ารักว่ะ
performance เรื่องความเร็วของเธอคืออะไร
ทำอะไรทำอะไรวิ่งค่ะยังไง
นักวิ่ง
เฮ้ยวิ่งได้
คุณเคยแข่งกีฬาวิ่งบ้างไหม
เคยแบบวิ่งเปรี้ยวเด็กๆที่โรงเรียนอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อสมัยเด็กๆ
วิ่งไปนานๆมันก็เหม็นเปรี้ยวไง
สมัยเด็กๆ
วิ่งไปนานๆมันก็เหม็นเปรี้ยวไง
มาที่คนนี้ดีกว่าดูความกระตือรือร้นคุณคือชุดอะไรฮะ
นักแข่ง F1
ไม่ใช่โกคาร์ท
กูครับบ้านกันสิ
คุณคือนัก นี่คือชุดของนักแข่ง F1
F1
F1 คือคุณดูติดตาม F1 ไหม
ผมติดตามใน Netflix
เพราะฉะนั้นคุณช่วยบอกนิดนึงว่านักขับคนไหนที่คุณชอบที่สุด
หายละหายละ
อ่ะมาทีมต่อไปทีมที่2ของเรานะครับขอต้อนรับเสนาหอยคุณเก้าจิรายุและจียอน หัวหน้าทีมของเขาคุณปลายฟ้า คุณปลายฟ้าทำอาชีพอะไรครับ
ทำสวนผักออร์แกนิกค่ะ
ทำสวนผักด้วย
คู่แข่งคู่แข่ง
ปลายฟ้าทำสวนผัก ปลายฟ้าหอยหอยปลายฟ้า
ผมต้องบอกนะฮะการทำผัก
ถ้าอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวเดียวกันคือปลายหอยเลยนะ
คุณคือปลายหอยเหรอครับ
คุณไปหอยเลยนะฮะ
โอ้คุณไปปลายหอยเลยคุณมีสวนปลูกผักอยู่
ใช่ใช่ค่ะ
กี่ไร่
100ค่ะ100ตารางวา
อ๋
100ตารางวา
อ เข้าใจว่า100 ไร่
ไม่เพราะว่ามันเป็นบ้านที่เราเอามาทำเป็นบ้านต้นแบบทำเกษตรในเมืองอะค่ะ
อ๋ออันนี้สวยสวย
เกษตรในเมืองดีมากๆแล้วปลูกผักเองผักอะไรบ้างที่คุณปลูก
ส่วนใหญ่ก็จะปลูกเป็นพวกผักสลัดแล้วก็ผักพื้นบ้านของไทยพวกเนี้ยค่ะ
น่ารักมาก 100,000 บาทถ้าได้ไปวันนี้คุณจะไปทำอะไรครับปลายฟ้า
ก็จะไปขยับขยายกิจการ
อ๋อขยายฟาร์ม
ใช่
ถ้าผักเหลือๆที่มันปลายมันเน่าๆอ่ะเอามาขายให้วินฟาร์มได้เลยนะ
เอา มาทำเป็นปุ๋ยฮะ
เอามาทำเป็นปุ๋ยก็ได้พอใจในลูกทีมไหม
พอใจ
บอสครับบอสครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้มีคนดูแลยังครับ
ยังไม่มีเลยค่ะ
ทุกวันนี้ทำงานปลูกผักแล้วก็ดูแลกิจการที่บ้านโดยที่ยังไม่มีแฟนอย่างเงี้ยเหรอ
ยังไม่มีค่ะยังไม่มี
ยังไม่มี
เดี๋ยว
เดี๋ยวกัน
เคลียร์กิจการพี่ก่อนกิจการว่าอะไรซื้อผักแถมเพลี้ยซื้อผักแถมเพลี้ย
ถือว่าเป็น gift voucher
อ้าวมาที่จียอนจียอนจ๋าเธอแต่งตัวเป็น snow bunny ขนาดนี้เธอกีฬาอะไรที่ performance เร็วของเธอจ๊ะ
ใช่สิคะทำเร็วๆเดี๋ยวก็ถึง
พี่จียอนครับขออีกทีได้ไหมครับพี่จียอนครับขออีกทีได้ไหมครับพี่
ชีวิตมันดีขึ้น ชีวิตมันดีขึ้น
ไอ้นี่ชอบเก็บภาพไว้ในความทรงจำ
เก้าคุณแต่งเป็นหน่วยกู้ภัยเพราะอะไรฮะ
โอ้
คุณเป็นอะไร
เจ็ตสกีครับผม
โอ้นักแข่งเจ็ตสกี
คือต้องบอกว่าปกติเนี่ยช่วงที่ไม่มีโควิดเนี่ยเป็นนักเจ็ตสกีครับแต่ว่ามีโควิดมันไปออกไปไหนลำบากครับก็เลยเจ็ตอย่างอื่นแทนครับผม
ครับ ผมอ่ะผม
ผมครับผมครับผมครับก็
โลกมันไม่เป็นธรรม
คราวหน้านะครับถ้าเกิดว่าพี่วิลลี่ไม่ว่างก็ ไม่ต้องไปหันไปทางอื่นแล้วนะฮะ
ทางนี้ได้เลยมุกคม
ผมครบได้ฮะ
และช่วงนี้เงินมันหายากขนาดนี้เลยเหรอช่วงนี้เงินมันหายากขนาดนี้เลยเหรอ
ล้อเล่นนะพี่
นี่นักเจ็ตสกีคุณหอยคุณเป็นอะไร
เฮ้ย คุณเห็นนี่คุณเดาอะไรไม่ออกเลยเหรอฮะเนี่ย
คุณแต่งเป็นแอนแมน ไอ้นั่นมันคือเทปก่อนหน้านี้ที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ไม่เหรอพวกตัวมัน
ความเร็ว
อันนี้ความเร็ว
ผม F
F1
F อะไรพี่
F
F1 เนี่ยแหละ
การแข่งขันวันนี้นะเราแข่งกันทั้งหมด5เกมด้วยกันนะครับทีมไหนชนะหัวหน้าทีมทางบ้านมีสิทธิ์เข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิงรางวัลของเรา 100,000 บาท
แม่ส่งดีจริงๆ
คราวนี้พอเราพูดถึงเรื่องของกลับมากับซีซั่นใหม่ของ Hollywood Game Night Thailand
จ้า
แน่นอนครับบ้านผมก็ปรับปรุงไปนิดหนึ่งเกมใหม่ๆมีมาให้แน่นอนวันนี้ คุณเคยเห็นพี่เบิร์ดไปวิ่งเล่นที่เขาใหญ่ที่สวอนเลคไหม ที่เป็นป่า
เลย
ผมสร้างขึ้นมาอยู่หลังบ้าน ใหญ่เท่ากันเลยเดี๋ยวอดใจรอเราจะมีเกมที่จะไปใหม่นะครับแล้ววันนี้หลังบ้านของเราก็มี1เกมไว้เตรียมมาแล้วนะครับผมเกมแรกของเราเริ่มกันเลยนะครับถอดสละเพลงดัง เราเคยเล่นถอดสละหนังดังมาแล้วอันนี้เป็นชื่อเพลงคู่แรกของเราเลยดีกว่าครับคุณปั้นจั่น กับคุณหอย
มาเลย คุณปั้นจั่นฮะ
ครับ
คุณเห็นการทำหน้าที่ของคุณวิลลี่ไหม เราบอกได้อย่างเดียวเลยเราไม่เหมาะกับสิ่งนั้นเราไม่เหมาะกับสิ่งนั้น
ไม่เป็นไรเราใส่ให้สุดขอบคุณที่มาคุณพร้อมนะคุณพร้อมนะ ถอดสละเพลงดังของคุณทั้งสองคือเพลงนี้รู้แล้วกดเลย กดดิหมดตอ หมดตอ
ห้ามช่วยใช่ป่ะ ไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยคนนี้คนนี้ช่วย
ใจเย็นสิพวกเดียวกันค่ะ
ดีได้ อะไรวะยากอ่ะ
เตรียมตัวผมจะแยกคำให้คุณแล้วนะ พร้อม แยก กดแล้วครับคุณปั้นจั่นกดก่อนครับเสียดายถ้าเขาตอบถูกนะไม่น่าออกเพลงมาเลยไม่น่าออกเพลงมาเลย
อ๋อ อะไรวะมือตื้อ
ตอบว่า
มือตื้อ
มืดตื้อนะครับกรรมการใช่หรือเปล่า
เพลงอะไรวะมือตื้อ
ครั้งหน้าอย่าปล่อยมืดตื้อ มีฮะคู่ต่อไปของเราเลยครับคุณชิปปี้คุณเก้าครับสองคนเจอกันมา
เก้า
สู้ครับพี่
สู้
สู้ตายพร้อมนะ รู้ปุ๊บกด ถอดสละเพลงดังของคุณทั้งสองคือเพลงนี้
ตอบเลยนะครับ
ตอบเลย
ขอเช็ดน้ำตาครับ
ขอเช็ดน้ำตาใช้เปล่ากรรมการ
ไม่ใช่ มีแต่เช็ดน้ำตา
ถูกต้อง
อะไร อะไรมีแต่เช็ดน้ำตาขอเช็ดน้ำตาถูกไว้
ชื่อเพลงจริงๆแล้วขอเช็ดน้ำตาถูกต้องกันไป1คะแนน
ของใครอ่ะ
เธอสองคน
พี่แบงค์ครับพี่แบงค์
พี่แบงค์ขอเช็ดน้ำตา
ฉันทำไม่ได้
ขอเช็ดน้ำตา
ฉันทำไม่ได้
อ้าวโอ้รายการอย่างนี้ด้วยฉันทำไม่ได้แล้วก็ไม่ได้
เธอทำได้
เธอเป็นนักร้องฉันไม่ได้เป็นนักร้องฉันไม่ลูกตลกเธอต้องทำได้
ไม่เกี่ยว
อ้าวแล้วต้องทำไงล่ะเนี่ยอ้าวแล้วต้องทำไงล่ะเนี่ย ไม่ต้องไปแข่งกันแล้วอ่ะต้องสู้
ก็สู้
เอามาล่ะ
ก็ไปนี่ไง
เอาสิ
ก็มาดิ
มีแบบ
สู้ตายจียอนอย่าไปยอมพร้อมถอดสลับเพลงดังของคุณทั้งสองคือเพลงนี้ กดก่อนเลยครับผม
ยังโสดค่ะ
ยังโสดใช่หรือเปล่ากรรมการ ถูกต้อง
เก่งว่ะ
ทางนี้ได้ไป1คะแนน
ได้เย้
นะครับผม หัวหน้าทีมบ้างแล้วพร้อมตูนปลายฟ้าครับเชิญครับ ทั้งสองท่านพร้อมนะครับ ถอดสละเพลงดังของคุณทั้งสอง คือเพลงนี้ครับ รู้แล้วกดเลย
ตอบมั่วไปก่อนไหม
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ผมจะแยกล่างให้พร้อม แยกคำครับ กดแล้วครับคุณปลายฟ้ากดก่อน ตอบว่า
ชาวนากับงูเห่า
ชาวนากับงูเห่าใช่หรือเปล่ากรรมการ ถูกต้องเอาไป1คะแนน ตอนนี้หัวหน้าทีมต้องเลือกแล้วครับส่งตัวจี๊ดมา ทีมละ1คนมาชนกันเพราะคะแนนสูสีกันมาก ปลายฟ้าส่งใครครับ
เอา9ค่ะ9
9มาก่อนเลยครับฝั่งนั้นส่ง9ฝั่งนี้ส่งใคร ชิปปี้โอ้โหให้แก้มือให้แก้มือ
อะไรก็ไม่รู้เลยอ่ะ
ถอดสละเพลงดังของคุณทั้งสองคือเพลงนี้ครับ
โอ้โห
เฮ้ยรู้แล้วรู้
ห้ามช่วย เพลงไหมกดนะครับ
เพจ
ฮะ เพลงที่ชื่อว่าเพจ
ใครร้องวะ
ใช่ไหมกรรมการ อ้าวไม่ใช่ครับไม่ใช่เพลงเพจครับคุณแก้ว
ครับ
คุณจะกดไหมคุณสามารถตอบ
กดตอบได้เลยฮะ
ตอบได้เลย
เพื่อนสนิทครับเพื่อนสนิทครับ
คุณมาจากไหนก้าวเพื่อนสนิท
เดี๋ยว ก้าวเป็นคนที่ไหน เพื่อนสนิท
มันไม่รู้พี่ตอบมั่วก่อน
คุณเก้าจิรายุตอบว่าเพลงเพื่อนสนิทครับ ใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่ เอาแล้วนะแยกคำให้แล้วนะ ออกปุ๊บรีบกดเลยพร้อม แยกครับ เก้ากดก่อน
แพ้ใจครับ
แพ้ใจ รู้ป่ะ คิดว่าใช่ไหม กรรมการแพ้ใจใช่ไหม ถูกต้อง เอาไป1 คะแนนโอเคโอเค
แต่ผมชอบเพื่อนสนิทกว่า
วันนี้มันมาคมมากเลย 7-8 มุกแล้วอะจี๊ดคู่สุดท้ายจะเป็นใครครับหัวหน้าทีมฝั่งนี้เลือกก่อนคุณตูนเอาใคร ได้เลย
ปั้นจัน
ปั้นจันมาแล้วครับจะโชว์ฟอร์ม
เอาจียอนเลยเอาจียอนมา
ฝั่งนี้
พี่จียอนก็ได้
จียอน
ดีจียอนสู้ตาย เมื่อกี้แพ้ใจมันยังทายพอใจอยู่เลย ถามว่าของใครไม่รู้
ได้อยู่จียอนมา
จียอนเอา
สบายทำให้ปั้นจันมันอาย ดูซิว่าจียอนจะชนะคุณปั้นจันได้ไหมกับถอดสละเพลงดัง เพลงสุดท้ายของคุณทั้งสองคือ เพลงนี้เพลงสั้นๆ
โอ้โห หวานหวานแล้วคราวนี้
จียอน กลับมานั่งเถอะ ลองไปก่อนกดไปก่อนจียอนกดไปก่อนนี่ทายเลย
ทุกคนในประเทศไทยฟังคำตอบนี้ นี่คือเพลงอะไรครับ ทองอของอหอลองอทอลอถองอหอวจ ตอบมาว่านี่คือกระทรวงอะไร
ทิ้ง ทิ้งขวางทิ้งขวาง
ทิ้งขวาง
ทิ้งขวางมาแล้วทิ้งขวาง
มาแล้วมาแล้ว
ทิ้งขวาง
ทิ้งขวาง
ไปต่อ
หลงทาง
ทิ้งขวางหลงทางใช่แล้วนี่หลงทางแล้วไงมาต่อนี่ต่อนี่
ลูกทงก
หมดเวลา
หัวใจ
ลูกท้อหัวใจ
โอ้ยสุด
ทิ้งขวางหลงทางลูกท้อหวงใจกรรมการว่าไง
ถูกก็บ้าแล้ว
ไม่ใช่ครับจียอนคุณมีสิทธิ์ตอบเลยครับคุณปั้นจันโชว์หล่อเลย
ทางหลวงหลงใจ ไม่รู้เอาตัวแยกมา
อ่ะไม่ตอบนะเตรียมตัวจียอนเข้าประจำที่นะเตรียมตัวพี่จะแยกตัวออกมาแล้วนะอันนี้จะง่ายเลยนะพร้อม
ตบเลยนะจียอน
แยกครับ กดแล้ว ตอบว่า
แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ
แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจใช่หรือเปล่ากรรมการ ถูกต้องรู้ใช่ไหม ออฟอะ ไม่เป็นไรตะกี้เนี่ย
ดีใจไหมชนะผู้หญิงอ่ะดีใจไหมชนะผู้หญิงอ่ะ
เอามามุมนี้เฉย
สรุปคะแนนนะครับเล่นกันมาตั้งนานเสมอกัน3-3เอาล่ะก่อนที่เราจะพักเบรกนะครับเรามาสนุกกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมจะพาคุณไปสนุกกันต่อนะครับด้วยการช้อปปิ้งออนไลน์กับ Lazada ช็อปได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับผู้ใช้ใหม่เพียงแค่คุณใส่โค้ด Lazada Night แบบนี้ รับทันทีเลยนะครับส่วนลด40 บาท ไม่เพียงเท่านี้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ยังรออีกเพียบเลยนะครับโหลดแอป Lazada กันไว้ได้เลยนะครับอย่าลืมโหลดนะครับเดี๋ยวเรากลับมา Hollywood Game Night Thailand
ค่ะสำหรับเกมนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่จียอนนะคะ มีความพยายามอย่างเต็มที่ในการอ่านชื่อเพลงนะคะ ถึงแม้ว่าจะตอบผิดแต่ว่าต้องยกความดีความชอบให้กับพี่จียอนเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเกมนี้ของเราจะเสมอกันนะคะ แต่เกมหน้าเราต้องนำแน่นอนค่ะ